เด้อพี่น้อง ตู้ ATM ของ ใต้ดินเนาะมึงพี่น้องมีเกือบทุกธนาคารเลยเนาะ ป๊าดความสะดวกสบายเนาะ ของ เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งชาวต่างชาติเพิ่นก็สามารถกดเงินได้เนาะ แล้วก็ มีตู้ ATM แบบ หลายธนาคารเลยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง มีกสิกรแล้วก็ กรุงศรีเนาะ สวัสดีจ้า สวัสดี FC สาวลาวคนไกลถิ่น เด้อจ้าเด้อ มื้อนี้สาวลาวก็อยู่ที่ ถนนสุขุมวิทเนาะจ้าพี่น้อง หรือว่าสี่แยกอโศกเนาะจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวลาวสิพา FC ไปชมเนาะเมืองใต้ดิน ของ เมืองไทยเนาะจ้าพี่น้องเนาะ นี่คือบรรยากาศอยู่สี่แยกอโศกเนาะจ้าพี่น้อง และ มื้อนี้สาวลาวก็มากับ พี่ใหญ่นะคะ
จ๊ะเอ๋
เป็นจังได๋พี่ใหญ่เดี๋ยวมื้อนี้สาวลาวสิพาพี่ใหญ่หรือว่า สาวลาวคนไกลบ้านเนาะพี่น้องเนาะไปชมเมืองใต้ดินของ เมืองไทยเนาะหรือว่ากรุงเทพมหานคร
ก็ไปว่าคำศัพท์อันเดียวกันเลยนะแต่ว่าเปลี่ยนภาษา
กรุงเทพมหานครเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นยังบ่เคยเห็นเนาะว่า เมืองไทยมีแบบว่า ห้างใต้ดินนำเนาะ เดี๋ยวสิพาสาว ลาวคนไกลบ้านลงไปรับชมเมืองใต้ดินนำกันเนาะพี่น้องเนาะไป โอเคคือบรรยากาศเนาะ บนสะพานเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือสถานีรถไฟฟ้า BTS เนาะจ้าพี่น้อง อโศก ตอนนี้สิพาสาวลาวคนไกลบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ไปชม เมืองใต้ดินหรือว่าห้างอยู่ใต้ดินเนาะ
แม่น
ก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นจังไดกะ ไปรับชมนำกันเลยจ้า จะเป็นทางลงเนาะพี่น้อง นักท่องเที่ยวเต็มเลยเนาะจ้าพี่น้อง ที่มาใช้บริการ หรือว่ามาย่างห้างเนาะ อยู่ที่ใต้ดิน
ก็สิเขาพาไปได้ไหน สี่บอกเลย
เออไป ตรงไปเลยพี่ใหญ่ มื้อนี้สิพาพี่ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มา ชมเมืองใต้ดินของเมืองไทย สิเป็นจั่งใดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นร้านค้าอยู่ ข้างล่างเนาะพี่น้องเนาะข้างล่างใต้ดินเนาะ จะเป็นร้านค้า อ๋อ จะมีร้านค้าร้านกาแฟเนาะพี่น้อง ของกินก็หลายเนาะพี่น้อง ว้าว เป็นจั่งใดพี่ใหญ่ พี่ใหญ่ รู้สึกยังไง
ก็ คนไทยมันก็เก่งกันแหล้วเฮ็ดได้เบิด
เนาะ นี่มีฮอดร้านค้าเด้พี่น้องพี่ใหญ่ นี่ร้านค้าสะดวกซื้อเนาะ นี่มีขายวัตถุอย่างอยู่ใต้ดินเนาะพี่น้องเนาะ
อ้ายตัดออก
มีร้านตัดผม ครบชุดนี่ร้านแลก เปลี่ยนเงินตราเนาะพี่น้องเนาะมีฮอดร้านแลกเปลี่ยนเงิน ตุ๊กตาพี่น้อง พี่น้องใต้ดินเมืองไทยมี ATM นำเด้พี่น้อง มีเกือบทุกธนาคารเลยเนาะจ้าพี่น้อง สะดวกสบายแบบ ทุกอย่างเลยเนาะแม้แต่อยู่ใต้ดินเพิ่นก็ยัง มีแบบ ATM เนาะพี่น้องเนาะ สามารถกดเงินได้ หลายธนาคาร อันนี้ก็จะเป็นตู้ ตุ๊กตาเนาะพี่น้องเนาะหยอด หยอดเหรียญ นี่จ้ะ หยอดเหรียญแล้วก็ หมุนเนาะพี่น้อง มีหม้องนั่งเล่นพร้อมเด้พี่น้องนั่งเล่นนั่ง ชิลๆเนาะ ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้พร้อมพี่น้อง
เพิ่นก็สิมี แบตไผเบิดเนาะ
เบิ่งพี่น้องความสะดวกสบายแบบมีหม้องให้นั่งเนาะนี่
แบตไผเบิด
นั่งแล้วก็ชาร์จแบตโทรศัพท์ได้เนาะพี่น้อง
แต่ว่าเราต้องพกหัวชาร์จมานำได
แม่นแต่
หัวชาร์จมานำ
ถ้ามีหัวชาร์จก็คือ
ชาร์จฟรี
ชาร์จฟรีเนาะพี่น้องเนาะนั่งเล่นนั่งชาร์จแบตได้ฟรีเลย
บรรยากาศก็เย็นสบาย
นี่คือความสะดวกสบายเนาะ ของ เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ
ไทยเพิ่นเฮ็ดแบบ
อันนี้คือใต้ดินเด้อพี่น้องบ่แม่นบนดิน นี่คือห้างเป็นห้างใต้ดินเนาะ พี่ใหญ่รู้สึกจั่งใดเนาะมาครั้งแรกนี่
มาก็เย็นสบายแหล้วเนาะ
<laughs> เย็นสบายมีหม้องนั่งเล่นพร้อมแม่นบ่ ถ้าแบตเบิดก็สามารถชาร์จแบตได้เนาะ
แต่ว่าก็พกหัวชาร์จมาเองพกหัวชาร์จมานำ
แม่นโอเค
พกหัวชาร์จมานำมันก็ดิ้นได้นี่เพิ่นก็สิมีหม้อง เอานมกินข้าวได้
อืม
นี่ค่ะ เย็น หาหกจุด
อืม
หาหกจุด เนาะ
ไป ไป นี่เราก็ย่าง ย่างขึ้นเนาะ
แม่นเฮา
ตุ๊กตาแม่นบ่
พยางขึ้น
ตุ๊กตา
สวยเนาะตัวละ100เลยนี่ ตัวละ100ตัวละ100
ตุ๊กตาเนาะสไปเดอร์แมน พี่น้องเนาะก็นี่ก็คือ ตู้ตุ๊กตาเนาะอันนี้ก็จะไปเป็นสไปเดอร์แมนเด้อพี่น้อง โอ้มีครบนี่คือ ใต้ดินเมืองไทยเด้อพี่น้องมีครบเบิดเนาะไปไปพี่ใหญ่ย่างมา ย่าง ไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเบิ่ง นี่ก็จะเป็น ตู้ ATM นะพี่น้องตู้ ATM ของ ใต้ดินเนาะพี่น้องมีเกือบทุกธนาคารเลยเนาะ ความสะดวกสบายเนาะ ของ เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งชาวต่างชาติเพิ่นก็สามารถกดเงินได้เนาะ แล้วก็ มีตู้ ATM แบบ หลายธนาคารเลยเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งมีกสิกรแล้วก็ กรุงศรีเนาะ บัวหลวงแล้วก็โอ้หลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือตู้ตุ๊กตาเนาะพี่น้องเนาะ สามารถ หยอดเหรียญบ่หยอดเหรียญได้ก็หมุนๆเนาะ หนึ่งในราคา100 บาท ไปไปกันพี่ใหญ่ โอ้อันนี้คือตู้ ยาดมนะพี่น้องเบิ่งมีทุกอย่างเลย มียาหมองยาดมโอ้โหมีร่มด้วยพี่ใหญ่ สะดวกสบายเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ใต้ดินเมืองไทยใหญ่มาก เป็นคล้ายๆ แบบว่าเป็นห้างเนาะ เป็นห้าง อันนี้ก็คือร้านแลกเปลี่ยนเงินเนาะพี่น้องเนาะ นี่สามารถแลกเปลี่ยนเงินได้เนาะ โอ้ พี่น้อง ร้านทำเล็บ มีทุกอย่างเลย ทำเล็บแล้วก็ร้านตัดผม อันนี้จะเป็นร้านสะดวกซื้อเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งใต้ดินเมืองไทย เบิ่งพี่น้อง มีแบบของขายเต็มเลยแหละพี่น้อง เบิ่งสินค้าไทยทั้งนั้นเลย โอ้ สุดยอดเนาะ ขนม มีทุกอย่างพี่น้อง มีขนมมีหยังทุกอย่างเลยเนาะ โอ้โห ร้านตัดผมผู้ชายเนาะพี่น้องเนาะ มีเบิด นี่ร้านกาแฟเนาะ คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้แล้วจ้าเด้อ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวลาวคนไกลถิ่นเด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย